สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ไก่พามากินก้อยกุ้งเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นกุ้งเต้นเด้ เพราะว่าสิเป็นกุ้งตายจ้าพี่น้อง ไอ้กุ้งอัน อยู่นี่บ่มีกุ้งเต้น ไก่ก็เอากุ้งไอ้นี่ล่ะมาเฮ็ดเอา ก้อยเป็นโตเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆ คักขนาด พี่น้อง ก้อยเป็นโตเลย <coughs> ก่อนจะกินของคาวก็แก้คาวก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ จวดบัดนี้พี่น้อง มา มาจ้ะ แล้วไก่อัน กับข้าวจักคำก่อนเด้อจ้ะ กินข้าวจักคำก่อน เดี๋ยวสิแสบท้อง ก้อยกุ้ง เสียงอาหารแมว หล่นปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก ฮอดเวลา ตั้งเวลาไว้ คุณน่ะพี่น้อง พริก ทั้งพริกป่น ทั้งหั่นพริกใส่ ทั้งไอ้พริกเม็ด ลมแฮงแฮง ลมแฮงสองมื้อแล้วพี่น้อง เป็นตาย้าน บ่อยากไปข้างนอกเลย หนาว <coughs> หนาว แล้วหัวบ่ได้ตัน สดเอา หอม หอมข้าวคั่ว ครับผม กับข้าว พริกอันนี้เม็ดน้อยๆ เผ็ดๆ เลยพี่น้อง <coughs> พริกป่นก็คั่วมาแต่เมืองไทยเองเลย มื้อคืนลมแฮงหลาย ตึ้มตึ้ม ตีหน้าต่างตึ้มตึ้มอยู่พี่น้อง บ้านไก่อยู่เทิงเขา ลมแฮงๆ ที่ได้ยินเสียงต้นไม้ตึ้มตึ้ม ตาย้าน ตาย้าน ว่ามันสิหอบเฮือน <laughs> ว่ามันสิหอบเฮือนหนี สองมื้อแล้ว หิมะบ่ตกเด้ มีฝนตกแล้วก็ลมแฮง สองมื้อแล้ว จักพายุอิหยังบุ โอ้ มีฮอดลูกโดดพอ ก้อยกุ้ง <coughs> กุ้งเนี่ย เขามาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาน่ะ บ่มีกุ้งฝอย <laughs> ไปสอนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มีอยู่ ต้องไปสอน สอนก็ไปสอนบ่ได้แล้วหนาว ตอนนี้น้ำเป็นน้ำแข็งหมด แข็งพุ้นแล้ว ขนาดหอยแมลงภู่ไก่อยากก็ยังบ่กล้าลงไปเก็บเลย ไอ้หอยไอ้นางรม หอยนางรมมันหลายหลายเลยพี่น้อง ยามมันอยากไก่ก็ไปเก็บเอาเทื่อละเก้าตัว 10 ตัวมากิน บ่ได้ซื้อ ตัวหน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าตอนนี้ไปเก็บบ่ได้จ้ะ เพราะว่าหนาว น้ำเป็นน้ำแข็ง ไปลงแข็งพุ้นแล้ว แต่ว่าทางช่วงหน้าไอ้ หน้าร้อน ไปลงได้ หลาย ไปเก็บเอา เก็บเอาโลดเนาะ อยู่นำโขดหินก็ไปเอาอันสะแลงไปเจาะเจาะเอา หน่วยใหญ่ๆ นี่นะ หน่วยน้อยเก็บเอา เก็บเอาโลด น้อยก็บ่น้อยแล้วจ้ะ ส่ำฝ่ามือพุ้นจ้ะ คันหน่วยใหญ่ๆ นี่กินสองสามคำ หอยนางรม หอยแมลงภู่ก็หลาย มันหลายก็เลยบ่ค่อย <coughs> อยาก ก็ไปเอา ยามอยากก็ไปเอาหั่นน่ะจ้ะ ลูกโดด <coughs> ก็บ่ทันได้เซาไอเด้อพี่น้อง ถ้าได้เป็น เป็นโดนโดน หวัด ลูกกับสามีเซา เขาเซาแต่โดนแล้ว ไก่ยังมาไอแอะแหะแอะแหะอยู่ แซ่บ ถ้า ของฮ้อน บ่ได้อันมาข้าวเหนียว กวาง ช่วงนี้ก็สิมีกวาง มีนั่นมีนี่ เพราะว่าอยู่ในช่วงคริสต์มาส <laughs> พุ้นละฮอดปีใหม่กักพุ้นละพี่น้อง โอ้ เผ็ด พุ้นน่ะ เทิงหั่นใส่ เทิงกินเป็นเม็ดได้พุ้นพี่น้องเอ้ย มา มา แซ่บๆ นำกัน พากันได้หยังกินกันเนาะ แคบหมู คันคอ โทษนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เลอทักรักเธอ ช่องไก่ก็สิมีแต่คลิปกินเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไปไสบ่ได้มันหนาว ออกไปข้างนอกก็ออกบ่ได้ บ่อยากโพกไปเลยจ้ะ ตอนนี้ลมแฮงแฮง <coughs> ช่วงเนี่ย 8 โมงเช้า 9 โมงยังบ่ทันได้แจ้งเลยพี่น้อง มืดอึคืออยู่ ลูกแกไปโรงเรียนน่ะ ไปส่งลูกน่ะ มืดอึคืออยู่เด้ บ่ทันได้แจ้ง แล้วบัดเนี่ย ช่วงนี้ 4 โมงแลงมืดละ เริ่มมืดละ ลมก็แฮง มันน่ะ บ่อยากออกไป บ่อยากแทบสิโผล่หน้าไปจากบ้านนะหนาว อยู่นี่สิเน้นนาฬิกาเป็นใหญ่พี่น้อง เพราะว่า ยามมื้อเช้าลูกไก่ตื่น 7 โมงเช้า บ่ทันได้แจ้ง ไปโรงเรียนก็บ่ทันได้แจ้งจ้ะ 8 โมง ยังมืดอยู่ ต้องเบิ่งนาฬิกา <laughs> ใส่ลูกโดดพร้อม โอ้ ทั้งพริกป่น ทั้งหั่นพริก ทั้งลูกโดด เอาลงไป ก้อยเป็นตัว <laughs> เสียดายแต่บ่มีบักกอก บักกอกใส่แซ่บขนาดพี่น้อง โอ้ หลายเม็ด ออกหูวือๆ เลยพี่น้องเอ้ย เผ็ด ทั้งพริกป่น ทั้งพริกหั่นใส่ ทั้งพริกเม็ด ไก่เป็นคนกินเผ็ด แต่ว่าไก่บ่สู้อันที่ว่ามาม่าเกาหลีนะ อันนั้นเผ็ด เผ็ดจี๊ด เผ็ดคือเฮานั่งซดอันพริกป่นน่ะแหมพี่น้อง พวกเจ้าคิดคือกันบ่ แต่ไก่คิดว่าคือจั่งเฮานั่งกินน่ะ มันรสชาติเผ็ดอย่างเดียว จี๊ดอย่างเดียว บ่มีนัว บ่มีหยัง มันคล้ายๆ คือเฮากินอันพริกป่นเล่นนั่นแหม มาม่าน่ะ แต่ก็มักอยู่ มันก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าเผ็ดแบบจี๊ดโพด บ่คือแบบเฮากินคือจั่งพวกส้มตำ พวกก้อย พวกยำ พวกหยังซั้นนะ ไก่เป็นคนที่กินเผ็ด บ่มีผู้ใดกินนำไก่ได้เด้อจ้ะ ไก่เป็นคนที่กินเผ็ด แต่ว่ากินอันมาม่าเผ็ดนะโอ้เผ็ดเผ็ดอันเผ็ดจี๊ดเผ็ด เผ็ดบ่เป็นตาอยู่ แก้เผ็ด <laughs> อันนี้ก็เผ็ดแต่ว่าหั้นกินได้ ยามกินส้มกินแหนมกินหยังเดี๋ยวก็มากินกับพริกกับหยังพี่น้อง กิน เผ็ดได้แต่ว่า ในบ้านบ่มีผู้ใดกินเผ็ดส่ำไก่มีไก่ กินเผ็ด กับแม่ แต่ว่ายอมอันมาม่าน่ะมาม่าเผ็ดเกาหลี <coughs> ปกติถ้าบ่กินลงคลิปไก่ก็ใส่ไอ้น้ำซอส ครึ่งเดียว <laughs> ไก่บ่ใส่หมดห่อเลยจ้ะ เดี๋ยวไก่สิกินเป็นกับแกล้มคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่ายาวแล้วไก่ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ไก่แน่เพื่อไก่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ปุ๊บ